สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับ Samurai Thailand อีกเช่นเคยนะครับเนาะคลิปนี้ผมมีคาตานะ T10 นะครับเป็นแบรนด์ Nobunaga เนาะแล้วก็ความพิเศษของตัวนี้นะครับซือบะจะเป็นลายพญานาค จะสวยแค่ไหนเรามาดูกันนะครับ อย่างแรกเนาะก็จะมีถุงผ้าแพรให้นะครับเป็นถุงผ้าแพรตัวนี้เป็นถุงผ้าแพรลายมังกรนะ แบบนี้เลยดูถุงผ้าก่อนนะครับสวยมาก เห็นปะเป็นลายมังกรเลยนะครับ เข้ากับดาบเล่มนี้มากเลยเนาะโอเคต่อไปเรามาดูตัวดาบกัน ตัวดาบนะครับ นี่ เริ่มจากฝักดาบก่อนเนาะฝักดาบเป็นไม้แท้นะครับเนาะมีเขาควายสีดำกันกระแทกแบบนี้นะครับแล้วก็ทำสีเป็นสีเรนโบว์นะตัวนี้ทำสีพิเศษเลยนะ เป็นการทำสีแบบพิเศษเนาะแล้วก็เชือกพันฝักนะครับเป็นแบบทาชิเส้นใหญ่นะตัวนี้เส้นใหญ่เลย เป็น5สีนะครับ สวยงามเลยนะครับด้ามจับเนาะด้ามจับก็เป็นหนังกระเบนแท้นะครับสีดำ แบบนี้นะครับเนาะเป็นหนังกระเบนแท้สีดำนะ เม็ดใหญ่ๆเลยเห็นปะ นี่ โอเคต่อมาเรามาดูชุด fitting นะครับชุด fitting ตัวนี้จะเป็นลายพญานาคนะ ลายพญานาคคู่นะครับดูเนาะ ดูรายละเอียดของตัวพญานาคนะครับสวยมากเลยเป็นทองเหลืองนะครับเป็นทองเหลืองแท้เนาะ นี่ เป็นพญานาค2ตัวหันหน้าเข้าหากันนะครับ ตัวอื่นนะตัวฟูชิกับคาชิระนะครับ fitting ตัวอื่นตัวนี้จะเป็นมังกรนะเป็นลายมังกรเลย นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นมังกรนะครับเห็นไหม โอเค ต่อไปเรามาดูใบดาบกันนะครับ ใบดาบเล่มนี้เป็นเหล็ก T10 นะครับ เหล็ก T10 ไม่มีร่องเลือดเนาะแล้วก็เป็นโครงสร้างมารูนะครับมารูเนาะเป็นเหล็กชิ้นเดียว มาทำเป็นใบดาบเลยนะครับแล้วก็ทำการ พอกโคลนนะครับพอกโคลนเผาไฟ ทำฮามอนแท้ตัวนี้เป็นฮามอนแท้โซจิฮามอนนะครับหรือว่า T10 SH เนาะ ปลายดาบก็ลับคมหักมุมคิสกิแท้นะครับเนาะ หักมุมสวยงามนะครับเปิดคม 100% นะครับตัวนี้พร้อมใช้งานแน่นอน ฮาบากิก็เป็นทองเหลืองนะครับประทับตา Nobunaga เรียบร้อย สันหนาอยู่ที่7มิลนะครับ สันหนา7มิลเนาะความยาวของใบดาบนะครับอยู่ที่107เซนนะครับตัวนี้ ความยาวของใบดาบนะอยู่ที่107เซนจากตรงนี้นะครับจากตรงฮาบากิเนาะจนถึงปลายดาบนะครับ107เซนแล้วก็จากตรงท้ายด้ามจับนะครับถึงปลายดาบก็104เซนนะครับ ด้ามจับเนาะ27เซนโอเคความกว้างของใบดาบนะจะจากตรงนี้นะครับจะอยู่ที่ 3.2 เซนเนาะไล่มาถึงตรงนี้จะกว้างแค่ 2.9 เซนนะครับ เขาเรียกว่าเป็นทรงของซามูไรดาบซามูไรเลยนะ ดาบซามูไรดาบคาตานะเลย โอเคเดี๋ยวเราทำการทดสอบความคมโดยการ กรีดกระดาษให้ดูนะครับตัวนี้ความแข็งของใบดาบจะอยู่ที่ 60 HRC นะครับเนาะถือว่าแข็งมากเลยนะครับสำหรับคาตานะเหล็ก T10 แล้วก็ T10 ก็จะรักษาความคมได้ดีนะครับ โอเคลองเลย ตัวนี้เป็นกระดาษ A4 ปกตินะครับ กรีดแบบไหนดี ลม โอเคแบบนี้ก็แล้วกัน เห็นปะ คมเลยนะครับตัวนี้เป็นคมเดิมคมโรงงานนะครับไม่มีการรับคมเพิ่มเนาะ เปิดคม 100% นะครับ พร้อมใช้งานแน่นอนเนาะ ดูนะครับ โอเค คมกริบเลยนะครับ ยังไม่มีการรับคมเพิ่มนะเป็นคมเดิมนะครับเนาะโอเคราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ 7,790 บาทนะครับ 7,790 บาทเนาะฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศด้วยนะครับของที่จะได้ในชุดนี้นะครับก็จะมี1นะครับ กล่องเป็นกล่องไม้ตัวนี้เลยนะ นี่เป็นกล่องไม้อย่างดีเลยนะครับกล่องไม้แท้กล่องใหญ่ๆเนาะมีตรงด้ามจับเป็นตรา Nobunaga ด้วยนะครับถุงผ้าแพรเนาะที่ใส่ดาบเมื่อกี้ให้ดูเลยนะครับตัวลายมังกรแล้วก็ ชุดทำความสะอาดดาบนะตัวนี้นะครับ แล้วก็มีใบเซอร์เนาะ ใบเซอร์เป็นตัวนี้นะครับใบเซอร์ Nobunaga เนาะและที่สำคัญพิเศษเลยจะแถมเสื้อให้ด้วยนะครับ นี่นะเป็นเสื้อตัวนี้เลยเสื้อของร้าน Samurai Thailand นะครับเนาะเป็นรุ่นแรกนะครับเนาะ รุ่นวิถีซามูไรนะครับตัวนี้ก็จะมีโลโก้ร้านอยู่เนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น member นะครับเป็นว่าสมาชิกของ Samurai Thailand นะครับโอเคครับก็ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณ3เล่มนะครับเนาะใครที่อยากได้ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปนะครับโอเควันนี้ Samurai Thailand ก็จะรีวิวให้ชมกันเท่านี้กันก่อนนะครับเนาะส่วนใครที่สนใจหรือว่าชื่นชอบคลิปของซามูไรนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Samurai Thailand ด้วยนะครับเนาะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ